มา สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> คำสั่งลงมา คำสั่งตรงมา แต่แล้วสิดา ฝากฮอดแม่เสี่ยวกันน่ะ ของสั่งไว้เฮ็ดให้ได้แล้ว ติดต่อกลับด่วน <laughs> ฮะ บ่ มีแนวสิเฉลยให้อยู่ ติดต่อกลับด่วนเด้อ คันได้ยินอยู่แม่ <laughs> แม่เสี่ยวบอกว่าติดต่อกลับด่วน คันได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ให้ติดต่อกลับด่วน เดี๋ยวสิบอก
โอ้ แสดงว่าวันแม่ แม่มึงให้มาให้อันนี้ดูกู
นะ โอ้ย มามึง นี่ ถางหญ้า ถางหญ้า ฝากข้อความนี่หาฮอดแม่เสี่ยวแม่ว่าซั่น ละว่า ให้ติดต่อกลับมาด่วน อันที่ตกลงกันไว้ ทำตามได้แล้วว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นเลยบอกให้ติดต่อมาหาเพิ่น เพิ่นสิคุยกันเองว่าซั่น เดี๋ยวสิคุยเอง บ่ให้บอกว่าอีหยังว่าซั่น <laughs> ได้ยินบ่แม่ ติดต่อกลับมาเด้อ <laughs> คันได้เบิ่ง เออ คันได้ยินแล้ว ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว <laughs> ถางออกมันหก งูว่าซั่น
งูเขียว
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เอาคัก นี่ขอกันนั่นบ่ได้ ตาเราไปฟันหักสองเที่ยวแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่ด้าม
เสียมนะนี่
อันนี้ใส่เสียมเอา บ่ได้ใส่ด้าม
ข้างหลังพุ่น
ยังขางเฮียนตา
ไปลื้อขึ้นออก โอ๊ย
<laughs> อย่าให้ด้ามเสียม เออ ด้ามเสียมน้อยนี่มาแต่ไส บีนำหาอยู่
อิหยัง
เสียมตัวนี้มาแต่ไส
อยู่เทิงรถ
เอา แม่บ่ได้ยินบีถามหา บอกว่าบีไปเหน็บผักหน้าบ้าน บีว่าเสียมน้อยด้ามเหล็กไปไสว่าซั่น น้องบีนำหาเสียมนี่แหละพี่น้อง เลยเอาเสียมใหญ่ไปพรวนดินหน้าบ้าน เอาผักหอมเปรย์นั่นล่ะ เอามาแต่นานั่นล่ะ ที่มันเป็นเบี้ยน่ะแหม ให้แม่กับพ่อลาวคีมเขามาให้น้องบี เดี๋ยวลาวเอามาได้บ่ได้หลาย เดี๋ยวสิให้ลาวเอามาอีก เดี๋ยวน้องบีสิรื้อออกอีกก่อนมื้อแลง รื้อข้างๆ ทางนั้นออก เอาไปเหน็บ แตกไวพุ้นเด้ เทิงผักบุ้งเคียผักปังมันทาวบัดนี้งู หลายคนก็สิว่าคือบ่เอาไว้เก็บได้แต่ยอดมันพี่น้องนอกนั้นเฮาก็ถางออกมันรก มันรก งูหลาย ย้านมันเลื้อยขึ้นเฮือน มันหน้าฝนบ่มีหม่องอยู่เด้ ฟัน มันทาวขึ้น ต้นม่อนเด้อพี่น้อง ต้นคันม่อน เอ้ย บ่แม่น ใบม่อนน่ะแหม ที่ใส่ต้มไก่น่ะ แต่กี้แฮ่งมีหน่วยมีหยัง เฮาหักลงมันรก ฟันมันลง จักงูเขียวงูหยังหลาย แนวเฮือนเฮามันติดไฮ่นา นี่ อยู่นำจั่งซี้ก็หลายเด้อพี่น้อง เพราะยามมื้อแลงบ่ให้เด็กน้อยมาใกล้ได้เลย เพราะว่ามันขึ้นจากไฮ่นาเนาะ จักมันมาแต่ไส หลายคัก ฟันลง หาแนวให้แม่ออกกำลังกาย พอเรามาไล่ ไอ้ อิหยังเกาะ มาต่อท่อน้ำให้เพิ่นบ่ เขามาต่อท่อน้ำให้เขาเจ้าเฮือนที่น้องไม้ขึ้นรถรับส่งนำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามาต่อท่อน้ำให้แหน่ว่าซั่น พ่อเลยเขามาต่อท่อน้ำให้เขาเจ้า ท่อน้ำเขาเจ้ามันเป็นอิหยังบุ มันรั่วคือหยังนี่ล่ะ เขาเจ้าเลยให้พ่อมาเฮ็ดให้ บ่ต้องนำไป บ่ต้องนำไป หมา บักซาโคมันสิไป มันสินำแม่ไปพุ้นแล้ว ถางลง มา น้องบีสิพาไปเบิ่งอันนั้น พี่น้องสิบ่เสีย โอ้ย ขาติงก็บ่ได้ ดกหญ้ากับอัน บ่แม่นดกหญ้าเขาเด้พี่น้อง ดกหญ้าแปลงผัก พู้นพ่อใหญ่นอนฟังวิทยุอยู่พู้น ดกหญ้าแปลงผักแล้วน้องบีเอามาเหน็บอีก เอามาถุงหนึ่ง แม่เอามาได้ให้ถุงกอบหนึ่ง เดี๋ยวเสียแล้วเอามาอีกอยู่ แล้วน้องบีสิรื้ออีกข้างๆ มันได้รื้อ ย่านมันเหี่ยวก็เลยเอามาเหน็บก่อนพี่น้อง นี่ หอมเปรย์ หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย ซื่นอยู่เด้ นี่นะ นี่น้องบีเอามาขุด ขุดเป็นหลุม พรวนดินขึ้น ขุดเป็นหลุม แล้วก็มาลงเอาดินฝังกลบลง ซื่นเลยพี่น้อง ฮะ อ๋อ <laughs> พ่อใหญ่แล้วว่า เพิ่นเว้าเรื่องเสือว่าซั่นในวิทยุ เอามาเหน็บไว้เอา เดี๋ยวมันก็แตกคราวเดียว หอมเปรย์แตกง่าย นี่ มื้อแลงน้องบีให้สิรื้อฝั่งนี่ รื้ออันนี้ออกไปหมด บางใบกะเพราก็กำลังงาม หดมื้อละเทื่อพี่น้อง เพราะว่าดินมันซุ่มอยู่ แล้วน้องบีสิขุดอันนี้ออก แต่ว่าเหง้าหญ้านั่นก็สิเอาไว้คือเก่า แล้วสิรื้อเอาแนวเอาไม้มาคาดซะก่อน เอาหอมเปรย์เข้ามา พี่น้องผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปน้องบีที่ตอนอยู่นานะ อาจจะเห็นเบี้ย มีแต่เบี้ยผักอันเดียวเต็มเลย เดี๋ยวสิบอกพ่อตัด ไอ้ขุดใส่ถุงเข้ามาให้ น้องบีสิตัดผักอันนี้ออกคือใดบุ บางเทื่อก็สิรื้อตัวนี้ แต่ว่าให้มันใหญ่ให้สิรื้อ สิเอาไปปลูกทางนั้นก่อนเนาะ น้องบีมันเหน็บแล้วฮ้อน บรรยากาศกะเที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่นี่แหละพี่น้อง มันอ้าว ฝนก็บ่ตก เบิ่งขี้ฝ้าหลายหลาย คันฝนตกก็สิไคอยู่ สิเย็นอยู่ มันท้องฟ้าน่ะงามบ่คัก เอ้า แล้วล่ะ ไปแล้ว ได้คาดได้เสียม สิไปทางหลังบ้านพี่น้อง ไปข้างบ้าน ไปข้างบ้าน สิพาไปเบิ่งผักอันนั้น ผักอีหยังวะ
กินบ่
ฮะ บ่ กินบักข้อแล้ว แม่นบ่ บักข้อหั่นล่ะ
ข้อ ข้อจะรอ
บ่ หล่อนในมันอยู่ บีบ่กลืนเด้ บุ้ย เออ มันเอาออกง่ายตัวล่ะ เอ้า นี่พ่ออยู่นี่ พ่อแล้วต่อท่ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นพือไปเลยเนาะ ผักตำนิน ผักไทร มันข้างบ้านดิน อันนี้ผุหมด ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา พ่อได้บักนาวอยู่นี่บ่มื้อนั้นของเฮานี่บ่ โอ้ มื้อนั้นได้บักนาวโทนหน่วยหนึ่งพี่น้อง พ่อลาวเด็ดเขาไปให้ ลาวว่าอยู่นี่ล่ะว่าซั่น ต้นบ่เป็นตามีหน่วยเด้ก็มี ต้นบ่เป็นตามีหน่วยด้วยซ้ำ เอา เอา ดินคืองามแท้วะ เป็นตาปลูกผักดีแท้วะ ข้างบ้านตา ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ กราบสวัสดีจ้า